วันนี้เรามาที่สวนทนายยุทธนะคะ ตามมาดูอันสิงว้า ว้าย <laughs> โอ้ นู่นเดี๋ยว ขอชมก่อน โอ้
อย่าไปทำข่าวต้นนะ เพราะเดี๋ยวต้นมัน เดี๋ยวมันจะไปเบียด
สวัสดีค่ะ
ครับโอ้โห
โอ้
ทำจากตรงนี้นะเนี่ย
เป็นไงพระเอกของเรา
ทำนี่นะ
เป็นยังไงครับทุเรียน5ปี
ทุกต้นเลยอ่อน
ทุกต้นนะครับ
ทุเรียน5ปี
สุดยอดค่ะ
พี่เบิร์ดเชื่อว่าทุกคนที่ปลูกทุเรียน5ปีอยากจะคงอยากได้อย่างเงี้ย
ที่ต้นนี้ตรงนี้ที่ต้นนี้
แบบนี้เหรอ
คือความฝันของทุกคนอ่ะ
เนี่ยทุเรียนเล็กของทนายยุทธ36ต้นละเหมือนกันทุกต้นเลยดอก
โอ้โห
ในย่านบ้านนี้ไม่มีใครมี
ไม่มีไม่มีเลย
ไม่มีเลยเหรอคะที่นี่
ไม่มีเลย
ครับที่นี่ชากคอก
โอ้ขนลุก
เอาดู
ไม่มีเลย
โอ้ สุดยอด
นี่บานๆหน่อยนั่นเดี๋ยวไปต้นมันบานๆ
นู่น
ไหนดูเลยครับ
โอ้ย
ทุกต้นเลยอ่ะทุกต้นอ่ะเดี๋ยวต้องพาคนมาดูงาน
ทุกต้นไป
ต้องคิดว่าต้องบอกว่า100%นะ ปีแปลงนี้
100%เลยค่ะ
ได้ครับ100%
100%
โอ้โหดูดอก
ทำไมมันสวยขนาดนี้นะ
ทุกต้นด้วยอ่ะไม่ใช่ว่าเราจะมาพูดกันเล่นๆ
โอ้
3 ปีนะ
ได้
ปีนี้เข้าปี3
ได้ครับ
เอาที่ทำตามไล่ทิปนะ
ได้ครับ
เข้าปี3เก่งละ
เก่งแล้ว
ได้
เอางี้ดีกว่าอ้อย
ประยุกต์เป็น
ฟังจากปากเจ้าของสวนว่าเขาทำยังไงหลายคนอยากรู้
เชิญทางนี้เลยค่ะ ทนายขึ้นเลยแล้ว
ครับ
เพื่อนเพื่อนสงสัยว่าทำได้ยังไง
ทุกต้น100%น่ะ
ทุเรียน 100% ทำยังไง
ค่ะ อันนี้อ้อยถามเนาะ ทนายุทธ ตั้งแต่ สมมติตัดลูกไปแล้วเนี่ยธนายุทธทำอะไรบ้างคะ
อ๋ออย่างแรกเลยครับที่ผมใส่ปุ๋ยคือใส่ปุ๋ยไร่ทิพย์ก่อน
ค่ะ
ทุกกี่วันทุกกี่วันบอก
ใส่ 20 วัน
โอ้ค่ะ
ใช่ใส่ตลอดเลยครับ20
เป๊ะ
วันตลอดเรื่อยครับเรื่อย20 วันมาเรื่อยเรื่อยเลยครับ
ค่ะ
ก็ให้กินตลอด20 วัน แล้วก็ยังไงดีใบมันก็จะดีเนาะ
ใบมันก็จะดีก็ใช่
ใช่ครับอาหาร อาหารแล้วก็เราฉีดทางใบก็ผมก็ฉีดตลอดไอตัวสตองบิ๊ก
รักษาใบอ่อนให้อยู่
อ่า
สตองบิ๊กกับโมซ่า
ค่ะ
นี่ไม่มีเชื้อราเลยนะเนี่ย
ไม่มีค่ะ
ด้วย ไอไม่มีเชื้อราเลยครับไม่มีเชื้อ
เกสรสวยมากเลยอ่ะ
ไม่มีเลย
ราเลย
อ๋อ
แล้ว
ไม่มีเชื้อราเลย
ดอกเนี่ยแข็งเปี้ยตูดไรทิพย์เนี่ยตูดไม่ฟอ
ใช่ครับ ใช่
ดอกมันแย่งกันบานแล้วเนี่ยมันแย่งกันบาน
เนี่ยไม่มีเชื้อราเลยครับเนี่ยฮะสุด
ครับ
อ๋อ
ยอดครับโมซ่าสุดยอด
ก็คือใช้สตองบิ๊กกับโมซ่าตลอด
โมซ่าใช่
ตลอด
ครับ
อ๋อ
โมซ่าฉีดใบด้วยแล้วก็ฉีดดอกด้วย
ค่ะ
คือใบอ่อนไม่เคยเสีย
ใช่ครับ ไม่เคยเสียครับ
พอเข้ามาเนี่ยคือใบสวยมาก
แล้ว
เนี่ยลองดู
นั่นยังไม่บานโคตรสวยเลยเอาอ้อยเนี่ย
เดี๋ยวยังไม่จบวิธีดิ คนกำลังรอติดตามอยู่ แล้วพออันนี้ทนายทำกี่ชุดใบคะ3ไหม
สองชุดใบ
อ๋อสองชุดใบก็เต็มแล้วเพราะ
ใช่
สอง
สมบูรณ์
ครับมันเต็มแบบใบมันเยอะใช่ครับ
ชุดใบเพราะทุเรียนสมบูรณ์
ค่ะแล้วคราวนี้มาถึงขั้นตอนสำคัญ
ใบ
เออ
ขั้นตอนที่เราจะเอาดอกเทคนิคที่ทุกคนอยากรู้
อ๋อก็คืออย่างนี้
เอาส่วนนี้เลยนะเอาส่วนนี้
ตอนนี้ผมจำได้วันที่สองเลย
ค่ะ
วันที่สองอะลมมันแรงลมมันมาโยกมากเลยปุ๊บ
อืม
เออ
แล้ววันที่สามผมอัดน้
เออ
อ๋อ
ำใช่วันที่สามอัดน้ำวันที่ห้าดอกมาเต็มเลย
เออ
อ๋อแสดงว่าจังหวะการให้น้ำด
ใช่
ี
เออ
ครับจังหวะการให้น้ำ
เออคือ
อ๋อ
อืม
สะสมมาดีแล้วด้วย
สะสมมาดีด้วยครับอย่างแรกเราต้องสะสมก่อน
ค่ะ
เออ
สะสมให้เขากินให้อิ่มก่อนนะครับแล้วพอเวลาลมมันโยกวันที่สองจำได้สนิทเลยยืดลมมันโยกมากเลยครับแล้ววันที่สามผมอัดน้ำปุ๊บเลยแล้วดอก
เออครับ
อ๋อ
วันที่ห้ามาเช็คดูครับโอ้โหดอกขึ้นเป็นราวเลยครับ
อ๋อ
ใช่ครับแล้ว
ส่วนใหญ่คนจะตกม้าตายเรื่องการให้น้ำ
ใช่ครับแล้วก็เอาตัวนะครับไอ้ที่ว่าตัวบ่มดอกอะยืด
อ่า
เออเออ
ช่วยใช่ครับตรงเนี้ยก็
เออ
อืม
ดอกงามสวย
ทนายยุทธเขาจำคำแม่ไว้ว่าทุเรียนต้องให้เป็นไง
ต้องให้อิ่ม
อ๋อ <laughs> อย่าให้หิวโหย
ใช่ต้องให้อิ่มนะครับ
โอ
เออ้
ใช่ต้องให้อิ่มต้องให้อิ่ม
เออ
ถ้าอิ่มปุ๊บต่อให้มีใบอ่อนดอกก็ไม่ร่วง
ค่ะ
เออ
ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วถ้าอิ่มปุ๊บแตกใบอ่อนก็ออกดอก
ใช่แต่ออกก็ออกดอก
อืม โอ้สวยจริงๆ
สวยจริงๆ
เดี๋ยวขอซูมหน่อยซูม โอ้โห
แล้วเรา ทนายยุทธคือทำตามไร่ทิพย์เนี่ยแล้วปัญหาทุเรียนแทบไม่มี
ไม่มีเลยครับ
ฉีดยาก็น้อยนะ
ใช่ครับปีนี้เชื้อราก็น้อยมากๆเลยเชื้อราต้นเลยไม่มีไม่มีเลยดอกไม่มีเชื้อราเลยปีนี้ครับ
เนี่ยไม่มีเลย
คือสภาพต้นเนี่ยมันสมบูรณ์ทั้งราก
อ่า
อืม
ทั้งต้นทั้งใบโอ้โหสมบูรณ์หมด
แต่เดี๋ยวระยะเนี้ยทนายยุทธต้องฉีดอีกนะเพราะว่า
อ่า
เพลี้ยไฟเขาจะไปอาศัยอยู่
เดี๋ยวไฟลายแดง
อืม
ตามหมวก
อ๋อครับ
อาศัยอยู่ตามหมวกพออาศัยอยู่ตามหมวกเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะเป็นหัวจีบ
อืม
เพราะฉะนั้นเราต้อง
ฉีดอยู่บ่อยๆ อ่า
ต่อไปนี้เรารักษา ลาไอ้เพลี้ยแป้ง
เชื้อแป้ง
กับเพลี้ยไฟ
เชื้อไฟ
ก็เอาให้อยู่
อืม
เพราะว่าถ้า เพลี้ยแป้งทำให้เกิดราดำ
อืม
ถ้าเพลี้ยไฟทำให้น้ำจีบ
เดี๋ยวไฟทำให้หนามจีบ
จีบ
และ ส่วนไอ้สูตรขยายลูกของไร่ทิพย์ไม่มีปัญหาแล้วระยะเนี้ยพี่ให้ถอยน้ำ10
อืม
นาที
อ๋อก็คือดอกบานแล้วเหรอ
อืม
ระยะเนี้ยนะคะ
ดอกหอม
เราจะถอยน้ำตั้งแต่ตอนนี้อ่ะเดี๋ยวทุกคนมาดูนะคะ
เออ เป็นความรู้เลย
เนี่ยเป็นความรู้สำหรับสวนใหม่เนี่ย
อ๋อถ้าเริ่มเปละ
อ๋อ
พอดอกเริ่มแตก
ค่ะ
นะคะเราจะถอยน้ำ10 นาที
ค่ะ
ถ้าแม่คุณแม่ถ้าเกิดเราไม่ถอยน้ำจะเกิดอะไรขึ้นนะ
และ เราให้เขาชินเพราะถ้าเราไปถอยจอนดอกเขาบานแบบเนี้ยเขาไม่เคยชินเดี๋ยวเขาทิ้ง
บางทีดอกบานก่อน
อ๋อเดี๋ยวมันจะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้น
หลุดร่วง
พอระดับเนี้ยทุกคนดูเลยนะคะ
แง้มแง้มนะแลกแย้มแลกแย้ม
การทำทุเรียนจะให้ติด 100% นะคะ พอทุเรียนเริ่มเป็นแบบนี้แตกดอกแบบนี้เราจะถอยน้อยน้ำ 10% แล้วก็ลดแต่ในทรงพุ่ม
อ๋อรถในตรงพุ่ม
ค่ะ
ในทรงพุ่มอย่างเดียวนะคะ
อย่าออก
ปีนี้ไร่ทิพย์ไม่แนะนำให้ใครทำแตกใบอ่อนเพราะกลัวให้น้ำไม่เก่ง
ค่ะ
นะคะเพราะเดี๋ยวถ้าเรามีปัญหาเรื่องแตกใบอ่อนแล้วเดี๋ยวเรามีวิธีจัดการหลายวิธีหนึ่งฉีดให้ใบแก่เร็วตามสภาพดอกสองปิดใบอ่อนทิ้ ได้เลย
ค่ะ
เพราะว่าเราทำใบมาสวย
ค่ะอันนี้คือใบสมบูรณ์อยู่แล้ว
เดี๋ยวเราแก้ไขที่ต้นเหตุเพราะว่าถ้าพี่จะไปบอกว่าให้กระแทกน้ำให้แตกใบอ่อนเราทำดอกหลายรุ่น
ค่ะ
เพราะว่าของบางคนไม่ใช่แบบทนายยุทธนะคะคือหลายรุ่นอะ
อันนี้เขารุ่นเดียวเป๊ะ
รุ่นเดียวเป๊ะเลยทำยังไง
รุ่นเดียว
สบายใจเลย
ก็ได้
รุ่นเดียวเลยครับ
รู้สึกว่าจะได้แพงด้วยสิ
เออ
นี่ยิ้มไม่หุบอย่างเงี้ย
จริง
และเดี๋ยว พี่พูดต่อไปอีกนะ แต่เดี๋ยวพอช่วงนี้เราผสมปัดเกสรเนี่ยทำถูกต้องนะคะเนี่ยเอาไว้เยอะๆแบบเนี้ยแล้วเดี๋ยวเราไปแต่งเอาตอนเป็นลูก
ค่ะ
ใช่
เพราะว่าเขาจะได้แข็งแรงถ้าเราไปแต่งบางเนี่ย
ผสมเกสรไม่ดี
จะผสมเกสรไม่ดีเดี๋ยวตอนเป็นลูกร่วงอีก
ค่ะ
นะคะเราแต่งปลายกิ่งออก และให้เหลือโคนกิ่งไว้
ค่ะอันนี้ถูกต้องเลยเออเป๊ะ
เออใช่ฮะใช่
เป๊ะเลยเป๊ะเลย
มากเป๊ะมาก
เนี่ยจริงๆแล้วตรงเนี้ยถ้าใครอยากเอาออกก็ออกได้เลยเพราะยังไงลูกเนี่ยเขาไม่ติดหรอกเนี่ย
เจ็ดกิ่งเนี่ยเป็น อืม ฮะ
ขออนุญาตนะ
ฮะเอาเลย
เอาดึงครับดึงโชว์เลย
<laughs> ต้องขออนุญาตก่อนนะ
เอาออกโชว์เลย
ขอหน่อยขอหน่อย
คือ
ขออนุญาต
ไม่ต้องไปเสียดายนะ
นี่ จากนี่ไปประมาณฟุตเนี่ยเหมือนกิ่งเนี้ยถูกต้อง
ขอมอบดอกไม้
อืม
การอันเนี้ยตรงเนี้ยจากนี่ไปถึงเนี่ยเราไม่ต้องเอาไว้เลย
อ๋อเว้นไว้หน่อย
อ๋อ
เราเว้นไว้เลยเพราะว่ายังไงเนี่ยมันจะไปถ่วงพวกนี้อีก
อืม
แล้วถึงเป็นลูกเขาก็ไม่โต
ค่ะ
ติดต้นเนี่ยนะคะก็ที่ต้นแล้วติดต้นเนี่ยเราจะเว้นไว้
อืม
มาสักหนึ่งไม้บรรทัดนะแม่นะ
ประมาณนี้ ประมาณเนี่ยฟุตนึงอะค่ะขอศอกนะศอกนึงนะคะ
ค่ะ อืม
การแต่งดอกที่ถูกต้องคือเนี่ยสมมุติว่า เนี่ยสมมติว่าแบบเนี้ยเนี่ยขอ
อืม
ค่ะ
อนุญาตนะเนี่ย
อืม
เราแต่งทุกต้นเลยทนายยุทธไม่ต้องเอาไว้แล้วมันถ่วงเนี่ยอย่างเงี้ย
อืม
นะ
มันเหมือนสกัดกั้นสารอาหารนะ
อันนี้เหรออันนี้เหรอ อันนี้ป่ะ
อืม
พอดีสูงนี่ไง พอดีสูง
<laughs>
นะ
ใจหายไหมมีคนเอาไปดอก
พอดี
<laughs> ใจหายใจหาย
และอันนี้คือถูกต้องค่ะถูกต้อง
เออ
เออ
แต่ว่าของทนายยุทธผิดไปนิดเดียว
เออ
ค่ะ
คือไอ้ที่ติดต้นน่ะเห็นไหม
ครับ
ถ้าเดี๋ยวเรามีโอกาสต้นไหนที่ยังไม่บานหรือเราพอแต่งได้
ก็ปีออกเลย
ปิดออกเลย
อืม
เนี่ยให้ห่างต้นประมาณนี้เลยค่ะ
ค่ะ
นะคะ เราไปดูต้นที่ ยังไม่บาน
โหแค่นี้ก็เอาไม่ไหวแล้วดอก
โอ้แค่นี้ก็เหลือเฟือ นะคะหน้าปลายกิ่งอ่ะ
ปลายกิ่ง
เราถ้าเราเอาออกได้ดีอย่าให้เขาบาน
อืม อืม
นะคะน่ะตัดน่ะของจริงนั่นน่ะเห็นไหม
ครับ
เรา พอถ้าเราเอาออกเนี่ยทุเรียนเราจะไม่โทรม
ก็คือไม่เสียกำลัง
ไม่เสียกำลังไม่โทรมแล้วมันจะทำง่าย
จ้ะ
เพราะว่ามันแต่งง่ายไงมันไม่ใช่ทุเรียนต้นใหญ่ ถูกไหมคะ เนี่ยแล้วก็ทนายยุทธก็ดูอ่ะ
โอ้โห
นั่นน่ะข้างบนน่ะมันติดไฟเห็นไหม
อืมครับ
เอา
เยอะจัด
ออก เอาออก เรามาดูตรงนี้กันอีก
อันนั้นทั้งบาน บานเต็ม
จะบอกว่าหอมมากเลยค่ะเข้ามา
เนี่ย โทษทีนะ เนี่ยเรารีบเอาออกนะ
เจ้าของใจหายแล้วแม่ <laughs>
ไม่ต้องหายหรอก ลูกศิษย์เองจะมาใจหายอะไร
เออ
ธนายุทธบอกสบายสบายแม่เข้านี่จัดไปเลย
บอกให้บอกให้คนงานออกเหมือนกันแต่มันไม่ออกใช่
ลูกศิษย์เองนะ
ใช่ครับ
โอ้ยสวยมาก
นะคะ
เต็มต้นยันยอด
เต็มต้นอ่ะ เดี๋ยวใครอยากมาชมมาชมทั้งทุเรียนเล็กทุเรียนใหญ่นะคะ ทุกต้นเหมือนกันหมดนะคะ
แปลงนี้100%
ครับ
100% แล้วค่ะ
ไม่ใช่90นั่นแหละ100%นะ
100%
100%แล้ว
เนี่ยถ้าเราแต่งอีกนิดเดียวล่ะแล้วเดี๋ยวสนายยุทธจะทำงานง่ายเลย
อืมใช่ครับ
จะทำงานง่ายเอาคือเอาออกนิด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 
นู่นเนี่ยใช่ใช่
นะคะแล้วเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวเรามา ตัวนี้
แต่ว่าสังเกตว่าเข้ามาแล้วรู้สึกเย็นนะคะสวนธ
นี่4 ปีครึ่งนะเนี่ย4 ปีครึ่ง
เย็น
นายุทธ
ตอนนี้10 ปีครึ่งฮะได้อยู่
เนี่ย4 ปีครึ่ง
อาจารย์นายยุทธเข้ามา
ครับ
นะคะ ของคนที่กำลังจะเอาดอกเราก็อีกขั้นตอนหนึ่ง
ค่ะ
แต่ของทนายยุทธนี่กำลังดอกบานพี่ก็จะว่าไปอีกขั้นตอนหนึ่ง
ค่ะ
ทุกคนก็ฟังเป็นความรู้นะเพราะเดี๋ยวมันจะได้มีคลิปเตรียมตัว
เตรียมตัวไว้เตรียมตัวไว้
นะคะคือ การให้น้ำก็แบบที่บอก
ค่ะ
นะคะแล้วเดี๋ยวช่วงนี้เรายังของวันเว้นอยู่นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปพอขึ้นลูกแล้วเราถึงจะเปลี่ยนเป็นวันเว้นวัน เพราะว่าเวลาเขาเป็นลูกต้องเลยกระป๋องนมไปก่อน
อืม อืมครับ
นะเลยไข่ไก่ไปก่อน
อืม
แล้วก็
อืม
ไอ้ที่บอกมีเวลาเอาออกสักนิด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 แล้วเดี๋ยวเราจะ
เอาออกอ่าครับ
perfect
ค่ะ
อืม
แล้วก็การถอยน้ำ สมมุติว่าช่วงนี้เราถอยมา10 นาทีแล้วก็ในทรงพุ่มแต่เดี๋ยวพอเป็นหางแย้แล้วเราจะถอยอีกนิดนึง
ค่ะ
เดี๋ยวพิดดูอากาศก่อน
อืม
อ๋อ
อาศัยดูในไลน์อ่านไลน์มากๆหรือโทรถามเพราะว่าถ้าพี่จะบอกไปล่วงหน้าเราไม่รู้
อืม
ข้างหน้าเป็นยังไงไม่รู้
ว่าพรุ่งนี้อากาศปิดหรือลมโยกหรืออะไรอ่ะมันปีนี้มันทำทุเรียนเนี่ย วัน by วัน
อืม
บันบายบันเคสบายเคสนะ
case by case เราอย่าไปทำตามกันทุกสวนเหมือนกันไม่ได้เพราะว่าดิน
อันนี้เขาสวดมนต์บทอะไรคะเผื่อมีคนถาม
<laughs> พาหุงมหาการ
<laughs>
นะคะ
เดี๋ยวเผื่อจะนะ
นึกว่ารักเมียต้องยอมเมียอะไรเงี้ยบทตัวนี้ป่ะรักเมียต้องยอมเมีย
เออ
เนี่ยถ้าเราออกได้สวยเนี่ยนะ
ใช่ครับใช่
นั่นนะ แล้วว่าเวลาเราไป